เที่ยวฟินไปกับหนิงวันนี้หนิงพาทุกคนมาติดเกาะด้วยกันนะคะ ชื่อเกาะแห่งนี้ก็คือเกาะซัวเมนลินนะนะคะ ตั้งอยู่เมืองเฮลซิงกิประเทศฟินแลนด์จ้า การที่ทุกคนจะเดินทางมาเที่ยวสถานที่ที่สวยงามแห่งนี้ได้ก็คือ ต้องนั่งเรือโดยสารข้ามฟากมาเท่านั้นนะคะทุกคน อยู่ห่างจากเมืองเฮลซิงกิแค่ 4 กิโลเมตรนะคะ แต่ว่าต้องเดินทางโดยใช้เรือนะคะ เรามาเที่ยวกับคุณแอโร่นะคะ ไกด์คนพิเศษของเรานะคะ เราจะเริ่มพาทุกคนเดินชมภายในกำแพงกันแล้วนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เขาจะแบ่งเป็นห้องเป็นช่องนะคะ เยอะเลยนะคะทุกคน แต่ละช่องก็จะมีหน้าต่าง มีรูทะลุหากัน มีช่องทะลุหากันนะคะหนิงจะเล่าประวัติคร่าวๆเล็กๆน้อยๆนะคะ ของเกาะโซเมลิน่าให้ทุกคนฟังนะคะ พร้อมกับพาทุกคนเดิน